สวัสดีครับพี่รัตน์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับก็คือมาติดตามแนวทางความฝันโค้งสุดท้ายของพี่รัตน์ครับในงวดของวันที่1 ธันวาคม 67ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับพี่รัตน์เองเนาะครับ ที่ผมได้ทำคลิปของพี่เขามาเนาะครับท่านผู้ชมที่ผ่านๆมาเลขของพี่รัตน์ส่วนมากแล้วก็จะเข้า ตลอดเนาะพี่เนาะก็คือตัวเลขก็จะเข้าอยู่ใน แนวทางที่พี่รัตน์ให้มาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเนาะพี่รัตน์ ตั้งแต่ทำคลิปมานี่กี่ครั้งแล้วนะพี่รัตน์
น่าจะมาเกือบ10แล้วมั้ง <laughs> น่าจะเป็น10หรือเปล่า
ถึงไหมยังไม่ถึง
พี่ไม่ได้นับ
ครับ ยังไม่ถึงหลุดแค่งวดเดียวนะของพี่รัตน์
<laughs> ค่ะ ใช่
หลุดแค่ครั้งเดียวครับท่านผู้ชมอย่างเช่นในงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลข1221เนาะ
ค่ะ
ครับ โอเคครับ ในงวดนี้พี่รัตน์ก็บอกว่าฝันแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับฝันตั้งแต่วันไหนครับพี่
ฝันมาประมาณ3 วันแล้วค่ะ
มาประมาณผ่านมาได้ประมาณ3 วันแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับครับเดี๋ยวให้พี่รัตน์เล่าความฝันให้ FC ฟังเนาะพี่
จ้ะ
แล้วก็ให้ท่านผู้ชมช่วยวิเคราะห์ดูว่าฝันลักษณะแบบนี้จะตีจะแก้ความฝันได้ตัวเลขเป็นตัวไหนบ้างเนาะ
ค่ะ
ครับครับโอเคครับพี่รัตน์เริ่มเล่าเลยครับผม
ที่พี่ฝันว่าไอ้หมู่ ที่เสียไปแล้ว
ครับ
มาหา แล้วก็พี่ก็ชวนไปเก็บผัก
ครับ
แต่ในความฝันนั่นบ่ได้คิดว่าหมู่นั่นบ่ทันได้เสีย
ครับ
แต่ตอนที่ฝันนะหมู่บ่ได้เสียบ่ได้อิหยังสินะแต่ในความเป็นจริงก็คือเขาเสียไปแล้ว ชวนก็ไปเก็บผักหนาม บัดนี้ พี่ก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ไปกับลูกสาวหมู่น่ะพาถีบจักรยานนำก้น พากันไปเก็บผักหนามพู้นล่ะโซนพูนขึ้น ทั้งเขาทั้งอิหยังไปพู้นล่ะทั้ง
ครับ
ผู้ทั้งพี่ๆเคยไปล่ะไปปึ๊บ พี่ก็ลงไปเก็บผักหนามเก็บผักนี่ล่ะบัดนี้ พี่ก็เก็บได้กับปากหลายเครื่องกระสอบเนาะบัดแนมไปหันหมู่เอ้า หมอนี่ โตจะได้จะไปหาเก็บลักผู้เขาบัดนี้ตายเจ้าของเขาเห็นสิบ่จับบ่
ครับ
ก็เลยวาจั่งสิก็เนี่ยมันก็บ่ปากเด้มันก็บ่ปากมันหันมามันก็บ่บอก บัดนี้ก็ไปไปฟ้าวหนีเขาสิจับคอได้แนวตัวเฮ็ดแนวนี่ว่า บัดพัดหันไปแนมลูกสาวอีกทั้งพุ่นอ้าไปลักบักพริกเขามาอีกมีแต่แนวได้ <laughs> ไปลักเขามาเลยแหมพี่ก็ว่าตายเขาสิจับได้พวกนี้ว่า บัดนี้ป๊อพอข้าวเจ้าของเขาย่างมาเขาว่า ถ้าเป็นคนอื่นนี่เขาว่าจับเลยได้นี่เขาว่าจังซี่เนี่ยเห็นเป็นเจ้าด้วยนี่พากันมาอย่าเฮ็ดอีกเด้อเห็นเป็นเทื่อแรกเขาว่า
ครับ
เขาว่าจับดอกไปเอาไปกินเขาว่าที่หน้าที่หลังเฮ็ดจังซี่ กลับมาเฮือนบัดนี้ อันหมู่ที่ไปนำกันเนี่ยพัด มันตายไม่เลือดกองเต็มอยู่อ๋อมึงไปจังไหนมาจังไหนจังว่าตายวะ กอดมันก็ไห้ เจ้าของไห้น่ะแหม
ครับ
ไห้เลือดเต็มโตมัน กอดมันโอ้จะตายหยอนอิหยังว่าก็ไปนำกันอยู่ไปเก็บผักมาบางหันว่า
ครับ
คนก็มาเต็มเบิดบัดนี้ก็ พากันมาอาบน้ำอิหยังนั่นล่ะอุ้มมันก็เอาเข้าโลงเข้าอิหยังจั่งซี้นะเอาเข้าพ่อแม่ญาติพี่น้องก็มาถามมึงพากันไปจั่งใดจั่งตายจั่งอิหยังพากันอิหยังจั่งบ่เบิ่งกันเพิ่นว่า
ครับ
<laughs> โอ้ยรถจักรยานรถหยังละชนมันจะค่อยตายแนวนี่ว่าผัดบ่เห็นได้แต่ว่ามาเนี่ยคือมันตายแล้วเจ้าของแล่นไปเฮือนมันน่ะนะแบบเลือดเต็มมันก็เลยได้อาบน้ำหยังเอาเข้าโลงเข้าหยังอะค่ะ
ครับ ครับ พี่รัตน์ก็ฝันประมาณนี้บ่ครับ
จ้าแม่น
ครับ พี่รัตน์แล้วหมู่คนนี้จริงๆแล้วตายแล้วแม่นบ่ครับ
ตายแล้วค่ะ
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะครับ
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะครับ เพิ่นเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็พี่รัตน์ก็มาฝันเห็นเพิ่นอีก
แม่น แม่น
ในรอบนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ แล้วเพิ่นเสียชีวิตนี่ เกิดจากสาเหตุอิหยังครับพี่รัตน์ในความฝัน
ที่เพิ่น ในความฝันน่ะเกิดอุบัติเหตุ แต่ว่าในความเป็นจริงนั่นเพิ่นเสียจากโรคจากภัยเพิ่นนั่นล่ะ
บ่ไอ้ในความฝันนะครับโดนอิหยังชนหรือว่า
โดนหยังชนมาก็บ่รู้แต่ว่าแบบ คนมาเอิ้นว่าไอ้นิดไปเบิ่งไอ้นิดแหน่นิด
ครับ
ตายไอ้นิดตายว่าซั่นว่าก็แล่นไปเบิ่งอะนะ
คือ ครับคือในความฝันนี่พี่รัตน์บ่เห็นว่าโดนอิหยังมาเนาะ
แม่น
ครับแต่พอวิ่งไปเบิ่งนี่คือเห็นหมู่นี่จมกองเลือดอยู่
แม่นไปกอดเอาไปอันนี้เลือดเต็มอยู่
ครับ เลือดติดเต็มตัวพี่รัตน์คือกัน
แม่นเลยก็แบบโอ้ไห้แบบ
อื
อิหยังมึงอิหยังเป็นอิหยังจั่งซี้นะ
ม ครับครับ แล้วก็พี่รัตน์ก็ได้ อาบน้ำศพแล้วก็เอาเพิ่นใส่ในโลง
แม่นเอาเข้า แม่น
อ๋อได้เอาเข้าในโลงบ่ครับ
แม่น
อืมครับครับ หลักๆในความฝันนี่ก็สิเกี่ยวกับหมู่ของพี่รัตน์เนาะ
จ้ะ
ครับ อืมแล้วก็พี่รัตน์ก็โตติดเต็มมีแต่เลือด
แม่น
หรือว่ามันสิเกี่ยวกับอายุพี่รัตน์นำบ่เนาะปีนี้พี่รัตน์
จ้ะ
เกิดพ.ศ. 2500เท่าไหร่นะครับ
21
2521อายุก็ปีนี้ก็ 46ปีเนาะพี่
46 ค่ะ
ครับหรือว่าเกี่ยวกับพี่รัตน์นำแล้วก็อายุของหมู่นำบ่เนาะ
คิดว่ากับหมู่หรือเปล่าอิหยังจั่งซี้นะ
ครับครับ ทีนี้ให้พี่รัตน์ตีตัวเลขเนาะครับ
ค่ะ
พี่รัตน์ตีตัวเลขสิเอาตัวใดแน่ครับผม
พี่คิดว่าเสียอายุตอนที่มันเสียนะคนตายตายก็ตีเป็นศูนย์
ครับ ครับ
บัดนี้ตอนที่มันตายอายุ43ปีก็คิดว่าสิเป็น 043บัดนี้ไปเบิ่งทำนายฝันนำนะไปเบิ่งมาในทำนายฝันนั่นเพิ่นบอกว่าคันเห็นโลงศพคันมีคนตายก็4044จังซี่นะค่ะ
ครับ ครับ อ๋อครับครับ
ลองกันเลยเบิ่ง
ก็คือมี40กับ44
จ้ะ
ครับครับ ครับ อันนี้ก็คือตัวเลขที่พี่รัตน์ตีให้แม่นบ่ครับ
ค่ะ
จากความฝันของ ตะของเนาะพี่รัตน์เนาะ
จ้ะ
ครับพี่รัตน์ตีตัวเลขให้คือ043ครับท่านผู้ชมครับเป็นเลข3ตัวครับ อายุของ หมู่ของพี่รัตน์นี่คือตอนเสียชีวิตอายุ43ปีครับ พี่รัตน์เลยเอา0มาใส่เนาะครับถ้าตัดก็สิเป็น04 03 43ครับ
จ้ะ
แล้วก็พี่รัตน์ไปเปิดในตำราทำนายฝันครับท่านผู้ชมครับ มีเลข 40 กับ 44 ครับ
ค่ะ
พี่รัตน์บอกว่าให้ระวัง 42 ไว้นำสลับ 44 เนาะพี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็46 นี่คืออายุของพี่รัตน์ครับท่านผู้ชม เพราะว่า
ค่ะ
เลือดติดพี่รัตน์เต็มเลยเนาะ
แม่นจ้ะแม่นค่ะ
ครับ พี่รัตน์ เหตุคือฝันเหตุการณ์ในความฝันหมู่โดนบ่รู้ เจออิหยังมากครับ ก็คือเสียชีวิต จมกองเลือดเนาะครับที่พี่รัตน์ไปเห็นครับท่านผู้ชมครับ
แม่นค่ะ
ก็มีประมาณนี้ครับ ตัวเลขแนวทางเนาะพี่รัตน์เนาะ
จ้ะ
ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลอง ช่วยพี่รัตน์ วิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ตีตัวเลขดูครับว่าฝันแบบนี้จะ ตีตัวเลขได้เป็นตัวไหนบ้างเนาะเพราะว่า
จ้ะ
บางท่านอาจจะมีประสบการณ์ฝันในลักษณะแบบนี้เนาะพี่รัตน์ครับพี่รัตน์แล้วพี่รัตน์จำบ้านเลขที่ได้บ่ครับ
ค่ะ
ที่ เอาศพไปใส่ โลงหรือว่า ตอนนั้นบ่ได้โฟกั่สที่
บ ได้ถามค่ะบ่ได้อันนี้ปัดก็บ่ได้ลืมก็ลืมถามแม่เพิ่นคือกันนะ <chuckles> หมู่นั่นน่ะ
ครับครับ
บ่ได้ถามมา
แต่ศพเนี่ยเอาไปใส่อยู่บ้านเพิ่นบ่ครับ
แม่นค่ะแม่น
ครับ เพราะว่าแต่พี่รัตน์ก็บ่รู้ว่าบ้าน หมู่บ้านเลขที่เท่าใดเนาะ
แต่ที่เท่าใดจำบ่ได้ค่ะบ่ได้
จำบ่ได้เนาะ
จ้ะบ่ได้ถามเพิ่น
ครับครับแต่ถ้าตีไปอีกมันก็อีสิหลายตัวไปอีกเนาะ
ค่ะ
ครับ เพราะว่าความฝันนี้ก็ยึดเอาตัวเลขที่พี่รัตน์ มั่นใจมากที่สุด
ค่ะ
ก็คือตามนี้เลยเนาะพี่รัตน์เนาะ
จ้ะแม่นแม่นค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่รัตน์เล่ามาเนาะครับ ก็คือความฝันครับไม่ใช่เรื่องจริงเนาะครับ
ค่ะ
สรุปแล้วก็คือพี่รัตน์เนี่ยฝันว่า เพื่อนครับ เสียชีวิตจมกองเลือดนะตัวเองก็ไปอุ้มแล้วก็เลือดก็ติดเต็มตัวครับ
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็พี่รัตน์ก็ได้เอาไปอาบน้ำแล้วก็เอาเพื่อนใส่ในโลงศพเนาะครับก็ฝันแค่นี้เองครับท่านผู้ชมตีตัวเลขให้
ค่ะ
043 40 44 46 แล้วก็ 42 เนาะครับ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ มีแต่ความสุขครับ ไม่เจ็บไม่จนครับ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณพี่รัตน์ด้วยครับพี่ ขอบคุณคร
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณ
ับครับผม